สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิธีติดตั้ง ROM CrDroid 9.11 Android เวอร์ชัน13 นะครับผมติดตั้งบน Samsung Galaxy A10 นะครับ อันนี้คือนี่ นะครับ นี่อันนี้คือ Android เวอร์ชัน13 นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ <coughs> นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาวิธีติดตั้ง ROM CrDroid Android เวอร์ชัน13 นะครับ ก็ จะมาติดตั้งทำการติดตั้งเลยนะครับ โอเค นะครับโอเค ท่านผู้ชมต้องมี TWRP นะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยก็ต้องมี TWRP นะครับผมไม่มีไม่ได้นะครับผมเนี่ยไปดูคลิปนี้เลยนะครับ นี่ไง นี่คือผมได้ทำการติดตั้ง TWRP บน Samsung Galaxy A10 ไปแล้วนะครับผมโอเค ถ้าเราติดตั้ง TWRP มาเรียบร้อยแล้วให้เราทำการกดปุ่มเพิ่มเสียงปุ่ม power กดพร้อมกันเลยนะครับผมทั้งสองปุ่มนะครับ โอเค แล้วก็จากนั้นก็ปล่อยปุ่ม power ออกไปเลย ปุ่มเพิ่มเสียงอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ โอเค ปล่อยปุ่มเพิ่มเสียงออกไปเลยทั้งปุ่มนะครับ ถ้าขึ้นมาหน้าตาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับผม โอเคทำการสไลด์เลยนะครับผม โอเค นี่ไงนะครับ นี่ install นี่ micro SD card ผมได้ทำการติดตั้งไว้ในmicro SD card แล้วนะครับ นี่ไงนะครับผม อันนี้คือผมได้ทำการติดตั้งไว้ในmicro SD card นะครับ micro SD card เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือทั้งไฟล์CrDroid 13 แล้วก็ Nikgapps Nikgapps นะครับผม โอเค กดปุ่ม Home กลับมาเลยนะครับผม มาที่ Wipe นะครับ มาที่ format data นะครับผมนี่มาที่ format data แล้วก็พิมพ์คำว่า yes แล้วก็กดปุ่มติ๊กถูกตรงนี้ที่แป้นพิมพ์นะครับ มันกำลังจะล้างเครื่องนะครับผมทำแบบนี้มีโอกาสเสี่ยงข้อมูลหายแน่นอนเลยนะครับ ผม โอเค สไลด์ไปเลยนะครับ กด back กลับมา advanced wipe กด advanced wipe กดตามนี้นะครับผม Dalvik ART cache cache data internal storage product system vendor เลือก 7 อย่างเท่านั้นเลือกตามผมนี้นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์ <coughs> สไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถ้าใครยังไม่มี SD card เพื่อที่จะติดตั้งไฟล์เนี่ยแบบนี้นะครับผม โอเค มา เดี๋ยวมาที่ internal storage เพื่อมาทำการติดตั้งไอตัว อะไรนะ ไฟล์ ROM 2 ไฟล์นะครับ โอเคนำสายเนี้ยเสียบที่คอมพิวเตอร์เลยนะครับ โอเค เสียบที่คอมพิวเตอร์นะครับผม โอเค นี่ มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวกดปุ่ม Home กลับมาก่อนเข้าสู่หน้าบ้านของ TWRP นะครับผมเสียบ ป๊าบเข้าให้นะครับ โอเค โอเค นี่มาที่ This PC หรือ PC เครื่องนี้นะครับ โอเค อันนี้นี่เห็นไหมนี่ Galaxy A10 ให้ดูเลยมาตรงเนี้ย แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ให้กดตรงเนี้ย นี่ ให้กดไอ้ตรงเนี้ยนั่นแหละให้เป็นลูกศรลงนะครับเนี่ยสำเร็จแล้วไอเนี่ย Galaxy A10 ก็ทำการกดศรลงนะครับ โอเคก็ประมาณนั้นเป็นงั้นไปนะ โอเคนี่ไง อันนี้คือก็ประมาณนั้นนะครับ มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเลยที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนี่ไง อันนี้คือ ROM ไฟล์ ROM นะครับผม โอเคสองไฟล์นี่แหละ ย้ายไปที่internal storage นะครับ internal storage เลยนะครับ นี่ internal storage ป๊าบเขาให้ โอเค จากนั้นก็รอสักครู่เลยนะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่นะครับผม ถ้าเราย้ายเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเราย้ายเสร็จแล้วก็ ป๊าบย้ายเสร็จแล้วเลยนะครับ โอเค มาที่โทรศัพท์มือถือ นี่ install นะครับผม internal storage เนี่ย มันจะมาแสดงไฟล์ 2 ไฟล์เนี่ยแหละ ทั้ง CrDroid Nikgapps นะครับผม แต่ผมไม่ได้ลงไว้นะครับผมพอดี ได้ทำการแบบผมรีบอะไรนะ ผมเลิกทำการย้ายไฟล์เข้า internal storage หรือหน่วยความจำภายในนะครับผมมาที่ select storage ถ้าเราไว้ใน micro SD card นะครับ โอเคmicro SD card นะครับ นี่ไงสองไฟล์นะครับ แล้วก็ทำการติดตั้ง ROM CrDroid ปั๊บนี่กดเนี่ย ROM CrDroid นี่แหละเนี่ย CrDroid กดปั๊บแล้วก็มาที่ add mount zip แล้วก็นี่กดที่ Nikgapps ไฟล์ Nikgapps ก็ทำการสไลด์เลยนะครับผม จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่เลยนะครับผม อันนี้คือรอนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเร่งความเร็วของคลิปไปเลยนะครับผมป้าย โอเคสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบ100%แล้วนะครับผมนี่ไงให้ดูเลย นี่ถ้าสำเร็จเสร็จสมบูรณ์เรียบ100%แล้วนะครับ ก็ทำการมาที่ wipe cache Dalvik นะครับ แล้วก็มาทำการสไลด์ป๊าบเขาให้นะครับ แล้วก็ทำการ reboot system reboot system ไปเลยนะครับผม โอเค รอสักครู่เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับผมเป็นงั้นไปนะครับ อันนี้คือรอมันกำลังเข้าสู่บูตหน้า System นะครับ รอมันเข้าสู่หน้าบูตระบบเข้าสู่ boot System บูตสู่ระบบ นะครับ อันนี้จำเป็นก็ต้องรอไปก่อนเลยนะครับผมรอไปก่อนเร่งความเร็วของคลิปนะครับผมไป มาเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมกดปุ่มสตาร์ทเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลดแสงก่อนนะครับโอเคลดแสงตัวกล้องโอเค โฟกัสกล้องซะโอเคกด start เลยนะครับ แล้วก็ทำการเลือกภาษาไทยนะครับผมโอเคมันอันนี้คือมันเลือกอัตโนมัติให้ตามมันตามซิมเครือข่าย True Move dtac AIS ประมาณนั้นแหละกดถัดไปเลยนะครับ จะต่อ Wi-Fi หรือไม่ต่อก็แล้วแต่นะครับผมกดข้ามก็ได้ถัดไปนะครับถัดไปนะครับผม ถัดไป อันนี้จะใส่รหัสผ่านล็อกหน้าจอหรือวาดก็ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมหรือจำเป็นต้องตั้งค่าก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมกดข้ามเลย กดถัดไปนะครับ อันนี้หรือจะเอาแบบเป็นแบบปุ๊บปัดแบบปัดปุ๊บของผมจะเอาแบบ3ปุ่มดีกว่านะครับผมโอเคกดถัดไปกดเริ่มต้นเลยนะครับผม โอเคเข้าสู่หน้า Launcher มาแล้วนี่ไงเข้าสู่ Launcher มาแล้วนะครับผมนี่ไงให้ดูเลยนะครับผม เมื่อกี้เสียง <laughs> โอ้พอดีขออภัย เข้าสู่ หน้า Launcher มาแล้วนะครับผมให้ดูเลยนะครับ มีอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็มีพวกโปรแกรมอะไรต่างๆนั่นแหละ มีทั้งโทรศัพท์เพลงวิทยุ FM กล้อง มีวิทยุ FM ด้วยโอเคดูที่การตั้งค่าก่อนนะครับผมโอเค เกี่ยวกับชื่อมันยาวไปลบไปก่อนนะครับ ลบไปก่อนเลยนะครับผมโอเค ปั๊บ ปั๊บโอเคลบไปก่อนเลยก็ได้นะครับโอเค นี่ นี่ Android version 13 นะครับผม โอเคปั๊บนี่ไง ประมาณนั้นนะครับผมเป็นงั้นไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนี่ย CrDroid Setting มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม เดี๋ยวมาทำการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับ อันนี้ให้เอาตัว LTE ขึ้นไปตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนโลโก้ LTE เป็น 4G ปั๊บนี่ไงขึ้นเป็น โลโก้ 4G เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ไงนะครับโอเค เราจะมาทำการแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ โอเคนี่ไงเนี่ย battery percent นะครับผมมาที่ next to the icon light นะครับโอเคquick setting นะครับ lock screen นะครับ โอเคให้เราปรับเป็นไอตัว volume เนี่ยไอตรงเนี้ยเนี่ย double line clock size ก็136 136นะครับ นี่136นะครับผม โอเค100 โอเค นาฬิกาเล็กก็ได้ โอเค ก็ประมาณนั้น โอเค 36 โอเค อันเนี้ย small size ก็ clock size ก็ 68 ก็ได้นะครับ นี่ก็ประมาณนั้นนะครับ 68 ก็ได้ ตั้งค่าตามผมก็ได้ ส่วน double line clock position ก็ต่ำสุดไปเลยนะครับ navigation นี่ navigation นะครับ นี่ navigation เราสามารถสลับได้นี่ ถ้าเราคุ้นชิน เช่นเอาตัวปุ่มกลับอ่ะ ไม่ใช่ดิ เนี่ย ไอเนี่ย ไอนะ invert layout ก็ดีไหมนี่ไอปุ่มกลับมันจะมาอยู่ตรงเนี้ย interface นี่ interface user interface นะครับ เนี่ย navbar style นะครับ ของ Samsung นี่ ถ้าแบบ นี่ไง สุดยอดนะครับ โอเค มาตั้งค่านะครับผม โอเค แต่มันขึ้น มันชอบขึ้นแบบเนี้ย เนี่ย มันชอบขึ้นแบบนี้ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ย คือมันกินแบตมาก เนี่ย มาที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาไปที่การแสดงผล แล้วก็มาที่ตรงหน้าจอล็อกนะครับ เลื่อนลงมาไปที่แสดงเวลาและข้อมูลเสมอไป โอเค กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค ตั้งค่า เดี๋ยวลองปิดจอดูก่อน โอเค ดับสนิท แล้วก็ลองเปิดดู เห็นไหม ก็สำเร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูที่เสียงและการสั่นนะครับ นี่ โอเค นะครับ ประมาณนั้น เสียงแป้นหมายเลข โอเค เสียงขณะการชาร์จไฟนะครับผม อันนี้คือ เดี๋ยวลองมา test กล้องดูก่อนเลยนะครับ test กล้องนะครับ test กล้องนะครับ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อน เดี๋ยวปิดแฟลช ปิดแฟลช โอเค กล้องก็ดูสวยสดใสดีนะ โอเค นี่กล้องหน้า อันนี้คือกล้องหน้านะ นี่กล้องหน้านะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ เคลียร์แอปก่อนนะครับ ลบตรงไหนวะ อ้าว มันลบทั้งหมดไม่ได้หรอ นี่เหรอ ลบ อ๋อ ลบทั้งหมดอยู่ตรงนี้ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับ นี่ นี่ อันนี้ลองมา test วิทยุดูก่อนเลยนะครับ นี่ มาลอง test วิทยุกันเลยนะครับ นี่ test วิทยุปั๊บ เดี๋ยวเสียบหูฟังก่อนนะครับผม เสียบหูฟังก่อนเลย นะครับ โอเค ที่ผมลืมตั้งค่าไป แบบตอนเวลาเสียบหูฟังแล้วให้มันแสดงไอ้ตรงโลโก้นะครับ โอเค มาดูมาที่การตั้งค่าเลยนะครับ โอเค ไปที่ CrDroid Setting นะครับผมไปที่ Status Bar Icon ก็เป็นชุดหูฟังนะครับ นี่ชุดหูฟังเลยนะครับผมนี่ชุดหูฟังนะครับผม โอเค ลองเสียบหูฟังฟังวิทยุดูเลยนะครับผมเสียบปั๊บเข้าให้ โอเค เสียบปั๊บแล้วนี่ โอเค ขึ้นรูปขึ้นสัญลักษณ์โลโก้หูฟังแล้วนะครับ โอเค นี่วิทยุ FM นี่กดปั๊บวิทยุ FM รอมันจูนคลื่นก่อนนะครับ โอเค รอมันจูนคลื่นอยู่นะครับ จูนคลื่นเจอแล้วนะครับ ไปคลื่นแรกเลย
เวลาของการขอดุอาที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบ
โอเค วิทยุ FM ใช้ได้นะครับ อันนี้ให้มันขึ้นตัวการแจ้งเตือนเป็นรูปสัญลักษณ์โลโก้วิทยุดู
ของเรานั้นไม่ถูกตอบรับนั้นฮานุเรา
โอเค นี่
เป็นโอกาสที่สม เวลา
และเสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังเป็นชื่อเธอและรัก
โอเค ใช้ได้นะครับ ไง ไง ง่อง <laughs> อันนี้ผมอ่าน ถ้าผมจำชื่อเพลงนี้มาผิดขออภัยนะครับ อันนี้พอดี อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือผมปิดไปก่อน เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้คือให้เครดิตเพลงเขาสักหน่อยนะครับ โอเค มาโทรศัพท์ โทรได้ไหม โทรได้นะครับผม เอาเป็นว่าโทรได้นะครับ อันนี้คือมีฟีเจอร์ก็เยอะอยู่นะ นี่เดี๋ยวปิดโปรแกรมวิทยุให้มันสนิทไปก่อน ปิดสนิท โอเค หยุดการทำงาน อันนี้กดไม่ถนัดเพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ โอเค เอาเป็นว่าใช้ได้แน่นอนเลยนะครับ โอเค ก็ลอง test แล้วว่ามันใช้ได้จริงนะครับ โอเค ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย โย่